อธิบายตัวละครใน Forsaken ตัวใหม่ ตัวนี้มีชื่อว่า อืม เดี๋ยวรอกับแป๊บ ชื่อว่า
Stats.
นั่นแหละ ซึ่งมันเป็นตัวแนว เออ แปลไทย
สถิติ
ใช่ ชื่อมันชื่อ ชื่อว่า
Stats.
และ
สถิติ
แปลไทยทำไมชื่อมันชื่อว่าสถิติวะ ไป ซึ่งราคาห้าร้อย ความเล่นยากสี่ดาว เลือดเก้าสิบ การเดินสิบสอง การวิ่งยี่สิบสี่ สิบหน้าหนึ่งร้อย ลด stamina ลด ลดที่หนึ่งวิเท่ากับสิบ stamina เพิ่มยี่สิบหน้าต่อหนึ่งวิ skill ที่ ที่จริงมันมีรูปทำไมเขาไม่ใส่รูปมาวะ โอ้ยเนาะ ถ้าถ่ายในเกมเกมมันก็ lag อีก โอเคพูด คิวแรก ในเกมมันจะเป็นรูป ไม่บอกขี้เกียจพูดเลย โอเคพูดกันเลย คือ skill ที่หนึ่งกับดัก ซึ่งเขาเป็นขี้เกียจพูด ซึ่งถ้าเราวางแล้วก็เออไปดู ช่างแม่ง
ใช่ไหมภาคเอาแล้วกันไอต่อไปเถอะใช่ไหมภาคเอา
โอเคไปดูในเกมเถอะไอ้เหี้ย เพราะว่าเสียงเกมดังเกิน ซึ่งตัวนี้ผมเป็นคนที่แบบ ว้าว โคตรเจ๋ง ซึ่ง skill มันก็เป็นแบบนั้นแหละ รูป skill ที่หนึ่ง แต่เอาจริงมันตัวโคตรโคตรโกงใช้ได้เลย แต่ผมให้ tier A นะสำหรับตัวนี้ผมผมมันยากใช้ได้เลย ไอ้แก เฮ้ยจอนคูเอ็กอืม นั่นแหละคือ รูปที่ผมทำ เออ ไม่ใช่ดิ คือไอ้ skill มันแหละ ตามนั้น ถ้าเห็นเป็นสีแดงแปลว่ามันจะวางไม่ได้ละเขาเรียกว่าอะไรวะ ลืมอ่ะ เขาต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ว้าวว้าวว้าวไอ้สัตว์เอ้ยอย่าทำแบบนี้ มันบอกว่าอย่าทำแบบนี้ ทำไมวางกับดักเยอะจังเรา โธ่แตก ตุ้ม แตกเตกสองรอบเลยอะ จอห์นโดเป็นตัวที่สำหรับผมแม่งดิ้นโคตรยากเลย จอห์นโดสำหรับผมมันจะไม่ใช่สี่ดาวแต่มันจะเป็นห้าดาววัดเอ็กวันมันจะไม่มันจะไม่ใช่ห้าดาวแต่มันจะเป็นสี่ดาวสำหรับผม พวกผมไม่เน้นอันกดตีอย่างเดียวนะ ต้องมี skill ที่ต้องฆ่าคนได้ skill อะ skill ที่ทำ damage แรงๆอะแต่ไอ้ skill หนาของมันแค่ damage สิบสองกูอยากจะบ้า แล้วก็ตุ้ม เราต้องการพิซซ่า ไม่เรายังไม่ต้องการให้เรา เจ็บแขนก่อน กระดูกหักไว้ ล้างเราให้ได้ <gasps> แต่มันได้เงินฟรีนะ แต่มันได้เงินฟรีนะ
สัตว์รันทดชิบหายเลย What the fuck ไอ้เหี้ย
เราต้องการพิซซ่าเพื่อน เลือดดูเลือดเราผมเคยมีเลือดศูนย์
กูบอกรัวๆกูบอกได้รัวๆเลย
ตึ้งตื้อดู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 
เฮ้ย ขอบคุณสำหรับคนที่โคราช เออ
เราต้องการพิซซ่า แชบๆ กูกินข้าวในชีวิตจริง พร้อมลิ้นไปด้วยแต่อันนี้กูใช้ไม้ภาคเว้ยกูลิ้นในห้องแต่กูแดกข้าวอยู่นอก
โดนรังแก
เออไม่ใช่ดิกูแดกข้าวอยู่ตรงโต๊ะนู่นน่ะ
ปีศาจบอกว่าอย่า
ถ้าคุณไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเคาะให้ฟัง
ทำแบบนี้ทำไมเรา
โอเคตามนั้นแหละแต่ตอนนี้ผมต้องการพิซซ่ามากเลย ดูเลือดผมดิ เพื่อเราต้องการพิซซ่า พิซซ่า พิซซ่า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  พิซซ่า กินมีพิซซ่ากินมีพิซซ่า กินมีพิซซ่ากินมีพิซซ่ากินมี กินมีพิซซ่ากินมีพิซซ่า กินมีพิซซ่ากินมีพิซซ่าโอ้ย นะ เป็นวัดอีดิชั่น อืม ได้ เสียงผมเปลี่ยนไปนิดนึงนะนะทุกท่าน โอเค จะเรียกเปลี่ยนไปได้ไหมเพราะว่าเสียงมันก็แทบจะไม่เปลี่ยนเลย โอ้โหไลฟ์สดของคนนี้ภาพ ฮะไลฟ์สดคนนี้คืออะไรวะ What the fuck ผมมาดูไลฟ์สดแต่ละคนครับว่าแต่ละคนดีไหมแต่บางคนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือคนไทย
โอเคอัปเดตเมื่อกี้สิบสองวิที่แล้วลองเล่นสี่รออะไรโอเคมาแล้วมีอัปเดตใหม่หรือเปล่าอัปเดตใหม่
สิบสองวิที่แล้ว
เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว
กูเล่นตอนสิบสองวิที่แล้ว
มาเร็วได้ซื้อเลยซื้อเลยโอเคเล่นเลยรีวิวเลยไปเริ่มตัวแท้มาแล้วแล้ว skin จอโดมายัง skin จอโด skin จอโดยังไม่มา
คือตอนกี่โมง
ยังไม่มามาตัวเดียวโอ้ยแล้วคืออะไรรู้ไหมโอ้ยนี่ไงได้แล้วเจ้าแทรปว้าวไหนมันเล่นยังไงเอ่ย
มันอัปเดตตอนตีสอง
วางกับดักใช่ไหมอย่างนี้ปะ
What the fuck
เออนี่ไงแล้วก็ลากยืบยืดแล้วโชว์แล้วกันนะคุณผู้ชม
เมื่อกี้ผมดูโม คุณดูนาฬิกา
step ที่หนึ่งเดี๋ยวผมอ่าลากไปตรงนี้ก่อนไปเชื่อมที่นี่เอานี่มาเชื่อมต่อไปนี่
แล้วคลิปมันลงตอนเก้าโมงที่แล้ว ไอ้เก้านาทีที่แล้ว
แล้วเราก็มานี่ต่อโอ้โหตื่นเต้นเลยเมื่อกี้อยู่ดีๆเกมก็อัปเดตแต่รู้สึกว่าเหมือนรอบนี้จะเป็น
เก้าโมงก็พอง ว้าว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 
อัปเดตมีแค่เจ้าตัวแทบมาอย่างเดียวนะไอตัวกับวางกับดัก
แบบนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วแต่ผมไม่ลง เกมแหลก ก็เลยไม่ได้ลงนะรู้สึก ผมให้ดูคนของคนนี้ ผมเคยเล่นแล้วแต่เกมมันแหลกอะ หน้าปกแมปเป็นแบบนี้สเคนแต่กูพามาดูแมปอื่นด้วยถ้าแมปไหนกูทำแล้วกูแล้วกูลงไม่ได้กูก็เลย ตามที่เห็น นี่อันนี้เลยแมปนี้ แมปนี้เลยเพื่อนขอให้ผมเล่นแมป Blox Fruits นะแต่ผมไม่เล่น ขี้เกียจ เดี๋ยวฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสามกว่าอันอะยี่สิบสามกว่าคนอะแบบนี้ผมขี้เกียจเล่นแบบพี่ราเชสองเพราะมันยังไม่อัปเดตเว้ย เดี๋ยวก็ตูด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 จูจูสึคานิชินิกันคานิชินิกัน อะไรวะดอไม่เล่นไม่เล่นไม่ไม่เล่น ผมอยากเล่นเดดเร็วนะแต่ว่าเพื่อนผมมันไม่มาผมอยากเล่นผมไม่อยากเล่นคนเดียว รู้โทรหาเพื่อนวะ รู้โทรหาเพื่อนดีวะ แบบนี้ผมเคยเข้าไปเล่น แต่ตอนนี้เขาไม่ให้เล่นนะไม่รู้เป็นไรมันไม่ใช่สถานะ มันจะปิดเป็นส่วนตัวอยู่ใช่ไหมทุกคน กูกำลังจะพูดเลยว่าเข้าได้หรือเปล่า โอเคเกมแนว Dead by Daylight โคตรเยอะเลย โอ้โห เสียงเพลงเย็ดเค แต่เอาจริงผมชอบคลิปไหนรู้ไหม ผมชอบคลิปนี้ไง ช่างแม่งเถอะไอ้ควาย หมอบจะอัปเดตแหละ รู้สึกอยากเล่นอ่ะ เฮ้ย skin ขอดูแต่ละ skin หน่อย skin ตึง skin ตึง skin ตึง skin เอาอันแรกสุดเป็น skin ราคาแพงเลย อันนี้ผมก็คิดจะทำนานแล้วนะ
วันนี้นะฮะเราอยู่กับ
แต่ เจ็ด วี สองห้าสอง เพิ่งจะมาทำ แต่ผมขี้เกียจทำเว้ย อันนั้นอ่ะ ไอ้น่ะ น่ะเด็ดเร็วผมอยากเล่นมาก แต่ผมขี้เกียจเล่น ไอจัดลำดับเสียงเพลงผมคิดอยู่แหละว่าผมจะทำ
วันนี้นะฮะเราอยู่กับในคลิป tier list เพลงของ
แต่ว่า
Forsaken นะ
ขี้เกียจ แถมเกมแหลกซะด้วย
ซึ่งเอ่อ tier มันจะเยอะกว่าคลิปอื่นๆนิดนึงเพราะว่าดูจำนวนเพลงดิอันนี้
อือหือเจ้าอันนี้แหละสุดตึงทำไมคนดูแค่สองพันห้าร้อยคนวะ อืม สองคลิปนี้อยากดู แต่มันดูไม่ได้ ยาวเกิน คลิปยาวเกิน มันถ่ายตั้งแต่ปีที่เท่าไหร่นะ มันถ่ายตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้ปีสองพันยี่สิบห้าแล้วมันยังถ่ายอยู่ ถ่ายกี่โมงวะ ช่างแม่งเถอะ กูว่ามันเริ่มไปไกลละ อันนี้คือกี่โมงวะเนี่ย หกร้อยเจ็ดโมงหนึ่งวัน หนึ่งปี อยากดูอ่ะอันเนี้ย คลิปหนึ่งปีเนี่ย ดู แต่ไอคลิปแค่นั่งนั่งรถไฟคือทุกคนเข้ามาดูทำไมวะ แค่นั่งรถไฟโง่ๆ คลิปปกติเขาก็เคยถ่ายอยู่แหละ แต่ไอคลิปแบบ <gasps> อืมไอ้เกมแหลกอ่ะ กูใช้มือถือเก่าถ่าย กูไม่ได้ใช้มือถือใหม่ถ่ายหึอะไร ทำไมมันเงียบจังวะ โอเคโคตรเงียบเลย แต่ทุกคนลองฟังนี่นะ ทุกคนอาจจะได้เสียงแบบระดับ โฟร์ เค เสียง โฟร์ เค ไหมเสียง โฟเคมัส โฟเคมัส อืม โบยบี อืมช่างมันไปก่อนเถอะ ไอ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผม
เสียงเสียงโคตรดังเลย ไม่ออกจะทำจะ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 ทำคลิปอะไร
หลังจากที่พิลาเชฟมันไม่ยอมอัปเดตสักที ผมก็เลยมาจัด tier list เล่นๆกันซะเลย tier list นี้ผมใช้ความคิดเห็นส่วนตัวกับเพื่อนๆผมนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ทำ tier list แล้วไง เนี่ย tier list พิลเชส
วันนี้วันนี้เราจะมาจัด tier list ตัวละครทั้งหมดเลย พีระเชฟทูจากตัวแรก
เนี่ยกูทำ tier list แล้ว
เอาไปเลย
กูทำ tier list แล้วเนี่ย กูทำ tier list แล้วโอ้
ตัวที่สาม เอสโนลี่
แต่เอาจริงคุณมาดูตอนท้ายดิ
โอเค เดี๋ยวที่ของผม
ว่าแต่ผมกด
อืม
สามสิบเอ็ดคนแล้ว
ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ตัวพอได้
ผมจำได้ผมเพลอกดข้าม
เอาไปเลยง่าย เดี๋ยวตัวรางวัล
แล้วคลิปนี้มันก็แบบ
โอเค
อืม
สองได้เวลาจังหวะที่ดี
โคตร tier list เลยทุกคนอะ
ถ้าใครใช้จังหวะที่ดี
เอเลียสตอนแรกผมจะให้ tier A
ดีเนี่ยเอาไปเลย S แต่ถ้าใครใช้
A นะแต่พอพอผมคิดไปคิดมา
จังหวะที่ไม่ค่อยดีก็ A
เอาให้
โอเค
tier S ดีกว่าว่ะ <laughs> คือมันไม่ไหวจริง มัน
ฟันดาบไม่ค่อยโดน
ลื่นถึงเลเวลหนึ่งร้อยแล้วอยากให้ tier S อะ
แล้วก็ A A ตัวต่อมาโอ้อันนี้
ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดผมให้
ไอ้น้อง
อันดับที่เท่าไหร่วะ เท่าไหร่ เออ A แต่ที่จริงก็ A จริงแหละเพราะว่าผมดูแล้วมันรู้สึกเนี่ย
เนาะ
เฮ้ย เอ็งใช้แอปเดียวกับเรา นั่นเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม สกีปีดิอกหักลักซิกมา ถ่ายคลิปยาวเกิน